มีเงินจ่ายตลอด
สวัสดีจ้า
พอกับตุยตุย
เมื่อวานน่ะบ่ได้ตักขี้หินขี้ชาค่ะนั่งนอนตีพึ่งอยู่ผู้ใดมากกับบ่ตักมื้อนี้แหละเข้ามาให้ตักแล้ว
ป้า มึง มึง มึงไปกินปีใหม่อยู่ใช้จนหัวหลอนหัวลอก มึงเขาก็ตื่นมาก็ตาบวมแท้
เออมันมาโกกอะไร
<laughs>
เฮากินจนว่าฮอดสองทุ่ม
ตากินอันนี้
กินนั่นนี่นะฮอดสี่โมงแล้วมันพาง่ายเขาในเฮือนนั่นไอ้ตูบนั่นยังบ่ได้ล้างยังเต็มอยู่
อันนี้คือเขาคิ้วล้อหรือว่ายังไงเดี๋ยวจักรถจักดำจักเดิมเลยเดี๋ยวนี้
ตัก ด้านหนึ่งช่องทางนี้ก็ตอนนั้นแล้วตั้งแล้วตอนนี้จะเข้า
อืมเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เป็นคนมีเวลาเนาะ
จ้า นาฬิกาก็เดินอ้อมอยู่นะไม่ได้ตายนะคะ
<laughs> โอ้ยคือมาตัดหัวเกรียนนะคะ
โพเฮ็ดไห่เอ
ผัวว่าตัดให้นะคะ
้ย โพตัดผมไห่ช่องโฮเขียน
<laughs>
ตัดช่วงผมปีใหม่มันมา
ป้าดส่งผมต้อนรับปีใหม่มันคือบ่เฮ็ดซี
มันก็เดินอ้อมอยู่ได้เฮ้ย
เนาะมันจักโมงแล้วตอนนี้นะ
อันนี้ใช่เฮ้ยถูจักอยู่บ่จักโมงอันนี้มา มันมันจักโมงเฮ้ย
<laughs>
เก้าโมงป่ายแล้วบ่เป็นว่าเฮ้ย
เออใช้เบิ่งมันคือกันอยู่บ่
มันถึกเฮ้ย
เออเก้าโมงสิครึ่งแล้วเฮ้ย
เออสะพอมันจังเดินอ้อมอยู่แวบแวบ
<laughs> ไปไปพุ่นผัวตากดำๆอยู่
เขาตักตัวนี้ตัวนั้นจังเข้า
อืมข้าวยังนอนเล่นอยู่กองหินนี่มันเป็นอะไร
เออ น้องสาวนะมือว่านนี่คือสิแม่นล่อคอยหาว่าส่วนไปประจักร่อน
อืมเฮา
เอาออกมากองหิน
มาแล้วก็แพ่นแพ่นแพ่นอันผ้าขนหนูหัดเอิกมาเฮาก็ตื่น
เออ นอนอยู่พี่กันนอน
โพดโพ
ไปนอนถ่ายอยู่เตียงอยู่ได้ใจจังทำทำสอง
เป็นแม่ย่าแม่หญิงก็จะแม่นว่านอนตื่นสวย
ตักที่ดินใช้รถเท่านั้น
อ้าวตักตักค่ะ อิหยังดอกค่ะมาเบิ่งตุ้ยๆตักหินตักทรายไปล่ะพี่น้องเอ้ย
เท่ากับคุณนุ่ม
เท่ากับผู้หนุ่ม
คนแก่นะทนนะคนแก่ว่าแก่นะทนนะ
แกทนแล้วน่ะ
ทนก็ทนไปทนก็สามสี่รถก็อ่อนแอแล้ว
<laughs> มื้อนี้งานข่าวแต่เช้าเนาะ เศร้าจังเลย
นักข่าวฮะตอนนั้นมันตื่นจนว่ามันนอนละ
อืม
เจ็บบ่
โอ้
ตักหินเกียงตัก
ฮะ
ยิงเข้ามาตักหิน
ปีใหม่ยังมันผ่านเลยเด้
เฮ้ย
โอ้สิกินยังหลายมื้อแท้
เข้ามาตักหินเกียงนะน้องเขานะเข้าไปเชื่องเดี๋ยวนี้นั่น
มันเป็นอะไร
ถ้าไปทิ้งเลยครับ
<laughs>
เขาก็อยากให้ตัก
แม่นบ่ แม่นมึงเอาไปเสื่องเองบ่
อ๋อเขาเอาไว้เล่นใต้เตียงแล้วมันบ่เห็นช่องมึงแล้ว แล้วเขาก็ประจำนอนตัดสินซะ
ถ้าเต็มไปใส่ซะบัดนี้
พาเขาไปซื้อตู้เย็น
โห
พาป้าไปซื้อตู้เย็นเออ
คือตู้เย็นต้อนรับปีใหม่
เขายังไงมันพาไปแต่มือว่าเลยให้เขา เนี่ยเขาซื้อให้กินก็ให้มันอยู่กินแน่เขาวะ
<laughs>
โอ้ย
อ้าวเขาเจ้าขุดแล้วบ่มันคือได้รับมันออกมา
มันจะดอน
อ๋อ อ่าจอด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 เข้าเลยเข้าคิวรอเข้าคิวรอ
ใช่บ่ บ่เห็นบ่มันห่มอยู่พี่จะเอาไปตากแดดแต่ตากผู้เดียวเด้อเออ
เออคือสิตักตากแดดให้แล้วตักผู้เดียว
ห่มได้บัดเดียวรถไปตากแดดแล้วตากผู้เดียวเลยเด้อ รถโดยสารคันนี้มันที่ออกแล้วจะเอามาเข้าห่มพี่
ใครแต่ช่วงเช้ามันห่มนะ
เออ
ช่วงเช้ามันห่มแน่ช่วงเที่ยงเที่ยงอะโอ้ย เต็มเลยเหรอคันนี้ก็เต็มเลยบ่
มาเนี่ยเอ จะหนาวบ่จะหนาวไปตั้งที่แดดเด้อ
<laughs>
ไอ้ไปแดดแล้ววะ เออ
เขาย่านเจ้าหนาวพ่อใหญ่แอ เขาย่านเจ้าหนาว
แล้วย่านเจ้าสองเหี่ยวหนาวแล้วแล้วเจ้าเฒ่าจนสั้นยกยกเขาว่าเลี้ยวเบิ่งเจ้าเลย
<laughs>
แต่คือหนาวนี่อยู่ในห่มนั่น ท่านว่าเฮือเจ้าออกเจ้าบัดสั้นให้ยังซะ แต่ว่าสั้นเมื่อยเจ้าคือบ่หยุด
บ่ได้ละว่าเราสั่นสู่ พ่อใหญ่แอเราบอกสั่นสู่เราบ่ได้สั่นเมื่อยได้ เดี๋ยวนี้กับผู้สาวก็บ่ได้คอยมาหา
เนาะ
มาหากับบ่เว้านำผู้บ่าว ผู้สาวติดงานผู้สาวอีเวนต์หลาย ช่วงนี้เราอีเวนต์หลายได้ผู้สาวเจ้านะ
เอามาหาผู้บ่าวแล้วบ่
อืมฮอดก็บ่มาหาให้กำลังใจ ตักหินตักทรายเลย
ถ่ายคลิปว่าจะถอยยังวะ
ฮะ โอ้ยเห็นว่าล่อแล้วก็ให้ท่ายนะกว่าเฮ้ย
ก็โง่ก็โง่อยู่
จะว่าแขวโป้งทันทีพระเจ้าเข้ากล้องอ่ะโพโวขึ้นคู่เล่มประเทศได้ไหน
อืม
เออ
<laughs> อ่ะ ออกเทวทัตผู้
มันน่ะของไทยมาได้
อืม
มันเลี้ยงเข้ากล้องอ่ะ
ตักไว้ไว้เวลาคอยหมุนกล้องไปนั่นนี่เจ้าต้องแวบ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 เลย
ข้าเจ้าจะข้าวนี้ออกจากกล้องกันเนาะ อันนี้เพราะว่า
<laughs>
อันว่าเอากล้องไปใช้เจ้าไปแห้งอยู่
อันผู้มาฮอดน่ะก็บ่แล่นเข้าไปหากินอีหยังอยู่ป่าอีกแล้วกูอุกอั่งเด้
หากินขี้อยู่ป่าบ่
อืม กูละเมื่อยนำ
มันจะมีหยังในป่าเรา
กินอีหยังก็บ่ได้อยู่ท้องกินแล้วก็ออกกินแล้วก็ออก
คือกันนั่นละ
กินแล้วก็เสียของ
ผู้ออกออกอยู่ออกดันกับมือกินหอยอีตี้เด้อละ
นางก็คือกัน
โพดโพ กินเข้าไปเพราะว่า
โพดโพ ไปหามากินมาใหม่คันนั้นไผทายบ่ออกแล้วไปหาเอาหอยกี้มากิน
หอยจี้มากินน้อย
เออ กินมันจังลังจังไร
แต่ว่าปิ้งมือน่ะมันคือแซ่บแท้ ขี่มากับมันจวดจวดตัว
<laughs> อันเดียวคือหำมันลีเด้อเนาะ คือหมูกินหำมันลีได้ขี่มัน
คันข้างใส่เบิ่งคักละคืออะไรเลย
<laughs>
คือคือไหน แต่ถ้าบ่เบิ่งละมันอยู่มาเบิ่งเลยก็คือขี่มา
อุ้ยเนาะเนี่ย แป๊บเดียวเพราะว่าสิเต็มอีกแล้วก็ง่ายอยู่ได้เนาะ
อืม
ยืนเบิ่งเนี่ยแป๊บเดียวนึงเพราะว่าเต็มเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียวเต็มรถจิ๊บจิ๊บ ตุยๆบอกจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บแค่นี้นะรถน้อยๆนี่
จะปีเก่าปีใหม่ก็ตักหินตักทรายคือเก่า
พ่อใหญ่สติ้งนะ
ตักหินตักทรายคือเก่าเพิ่มเติมคือเฒ่าลงอีกปีหนึ่ง
ปีใหม่แห้งกระเต็กพ่อใหญ่สติ้งเข่าแห้ง
บ่เฒ่าแล้วบ่เฒ่า
แค่ยุคันกำใหญ่คันกำแล้วใหญ่คือในหมวกแล้วในหน้าผากแล้วนะอันนี้กำแล้วพน้อยน้อย
คันคอยไปตักในกล้ามคอยนี่โอ้ย
เบิ่งเดี๋ยวก็เราคือเกิดกับเบอร์แปดของเด็กน้อย
ซ้ำสิใหญ่ กินยาคุ้มมือละแพงก็ยันเอาบ่อยู่อยู่
เกิบก็ถือเกิบเด็กน้อยเบอร์แปด
เอาเราก็ยังน้อยอยู่
เราเฒ่าเขาเฒ่าเขาแล้วเป็นเด็กน้อยแล้ว
คอยสู้รับบ่ได้ได้ได้นะ เรายังแข็งแรงปึงๆ
เราตักผู้เดียวก็เต็มรถดีละ
<laughs>
แต่ว่าแต่แต่หกโมงถึงเจ็ดเก้าโมงเต็ม
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดฟ้าวเนาะพ่อใหญ่
แล้วเก่งโตได้แล้วก็
เขาบ่ได้ฟ้าวเฮ้ย
ถามผู้น้องเคยถึงนี่วะ
อืม เรียบร้อยเต็ม
เจ้าเอาผีอยู่นะของหินขาเจ้าเขาไม่เห็นนะผู้บ่าวค่อยนั่น
อีกคัน เพื่อผู้บ่าวเพิ่นนี่
ผู้บ่าวหลักถึงนี่มาต้อม
มาแล้วบ่
จ้าว่าเห็นแล้วผู้บ่าวค่อยนั่นหมาแล้วว่ะทำผู้น้องเคยว่า
อือแต่อุกได้นางก็ได้
จังเลี้ยวผู้น้องเคยว่าคนไม่รู้จักผู้บ่าว
ถามหาแต่ผู้บ่าวเราถึงบ่บัดนี้
พอดี
นี่เอื้อยเพิ่นฝากมาสบายดีปีใหม่ตุยตุยนะพี่
จ้าขอบคุณค่
สบายด
น้อง
ะ
ี
เอื้อยจากสหรัฐอเมริกานะคะ เอื้อยใจดี ห้าร้อยบาทนะคะแต่ว่าจะให้นางไปแลกเอา
จ้า จ้า
ขอบคุณเอื้อยเพิ่น
จ้าขอบคุณคุณหลายๆนะคะ
อวยพรปีใหม่พี่ด้วย
จ้าปีใหม่ปีนี้ร่ำร่ำรวยรวยนะจ้าสุขภาพเข้มแข็งค่ะ เฮงเฮงปังปังนะจ้า
ทรงผม ทรงผมปีใหม่
ส่งผมกับโพเฮ็ดให้จ้า
ไปแลกเอาค่ะ
ฮะ
จ้าขอบคุณค่ะร่ำร่ำรวยรวยนะจ้า
บ่ได้ บ่ได้ไปตัดอยู่ร้านหวะ
บอกพัวตัดไห่ต้องเด้อน้องไม้เออ
ต้องเดินอ๋อต้องเบอร์ผู้นี้
เออ
เอาน้องไม้ก็มีบางเด้อ
อันน้องสาวซื้อมาตัดผมให้เด็กหน่อยแล้วฮะเอาไปตัดเบิ่ง
เออ น้องไม้ก็ยังแต่งองค์ทรงเครื่องบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดเพจบ่แล้วอยู่
เดี๋ยวเขาสิไปอะไรก่อน
จ้าเดี๋ยวให้เธอจะค่อยไปแลกเอา
นะ นะให้เธอ แล้วก็ จะมา
เบ้าเอื้อก็ว่าสิมาไงมื้อนี้
มาทีหน้าเออมากับมา
ว่าจะมาทำอะไรให้เธอกินเหรอ
เออทำก็ทำเลยหน่อยมันมันก็แห้งผอมแล้วนะ ปีใหม่ก็กินไป
เมื่อยดิ
ได้แซ่บมาเสียมาแกน
เดี๋ยวนั่งไปแลกเงินก็
ไปขี้กัน
ปีใหม่มาฮอดแล้วคือเป็นจังซี่พี่น้องเป็น ข้านข้านเป็นจังไดเนาะ
เป็นเมื่อยม้อยๆบ่
อีกอย่างอะลงคลิปก็อาจสิได้ลงหน่อยเพราะช่วงเดือนนี้พี่น้องรายได้มัน น้อยนะคะโฆษณามันไม่มีนะคะอาจจะลงเมื่อละคลิปสองคลิปนี่ละพี่น้องเอ้ย
อ่ะหญิง
เดือนนี้จะพอกินพอใช้พออยากไหม
ตังทอนเธอ
อันนี้คือตังทอนโอ๊ยไม่ใช่แม่เซียวให้ติปได้นี่อันนี้คือติปปีใหม่แม่เสี่ยวให้ติปปีใหม่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันร่วงนะ
แม่เสี่ยวให้ติปปีใหม่
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่อันนี้เงินทอนไงแต่ก็ขอบคุณ
อืม
อ่ะ
ขอบคุณเอื้อยเพิ่นอีกเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับ
จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
ให้ปีใหม่มาของตุยตุยแล้วก็เลี้ยง
จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
หมูกระทะเมื่อวานแต่ว่าตุยตุยนางบ่ได้ไปค่ะเมื่อวานติดงาน
จ้า ถ้ากองหินกาเข้ากินแล้วบ่ได้ไปจ้า
แล้วปีใหม่กะกินอยู่แต่ในเฮือนเหรอ
อยู่ อืมบ่ได้ไปทางใด
เหรอเสีย
กินกับ
เอ้า
เสียตัวอยู่เฮือนเหรอ
ตัวก็บ่ได้เสียไพ่นอนปานตายยังบ่ได้มีผู้มาเฮ็ดให้เสียตัว
อย่างเงี้ย อย่างนี้ข่าวว่าผู้บ่าวมากินน้ำลาย
ผู้บ่าวก็
บอกไปดู
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวมาแตะพู
ว่าทางใด
มันหัวน้ำตกน้ำสางกับมีอืม
อืมก็บ่ได้มาอันบ่เฮ้ย
บ่ได้โหย
บ่ได้บ่ได้โดนอุ้มโดนอุ้มไปไสแต่ว่า
บ่
กินเมา
กิน กินแล้วแล้วเขาก็เมื่อบ่ทันอยากแล้วแต่เขาก็พาจากเมื่อมันมืดเลย
ผมกับตัดผมผมกับผัวตัดให้
จ้ามันจะบ่ได้
ผัวนี่ก็คือสิมักทรงนี่เนาะ
โพสต์กะว่ามันจะบ่ได้เสียเงินเสียเท่าไปจ้างสร้างเอามาตัดให้แล้วก็พวกก็ตัดให้อยู่กองหิน
อืม
ผัวกับมักสกินเฮด
ผัวน่ะบ่ได้มักให้ทรงผมยงผมยาวบ่
อันเฮาน่ะบอกว่าตามใจสร้างเฮาน่ะว่า
เฮ้ยข้อยก็สิไปตัดทรง
สาว สาวผมสั้นสิน
เฮา
เจ้าแซ่
การเปลี่ยนชื่อใหม่
เฮาบอกว่าตามใจสร้างแล้วพวกนั้นเฮ็ดให้โลด
เจ้าแซ่ข้อยตัดอยู่ทรง
เจ้าต้องเข้าวัดผุนห่มผ้าเหลืองตัดแล้วก็
มันจะบ่มันจะบ่เปลืองกัน
หมายความว่าอะไรเสียว่าไปวัด
ยังมันจะบ่เปลืองชมพู่ผัว
อืม
ตัดลูกโอ้โหโลด
น้ำลวดแล้วเนาะ
อืม
น้องสาวจะได้สามว่านนี่
โอ้ยคนงามเอ้ย
กินน้ำเขาบ่ น้องสาวจะบ่ได้กินน้ำบ่เมื่อวานนี่
อืม อืม อืม
บ่ได้มุ่งบ่ได้เมาหยัง
คนงามเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
อืมนั่งไปดูเราถาพังหาไปบันทึกอยู่ที่แม่นะบ่ได้ชวน
มื้อนี้จักจะพาไปกันทางใดหรือพากันนอนนี่บ่
อืมอันอีหยังก็มื้อนั้นซุเธอไปวัดคึมตะภาพบ่
อืม
อืมแทนที่เธอไปเฮาบ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าไผไปไสเฮาก็เลยบ่ได้ไปทางใด
หน้าแล้งยามนี่ จักสิไปไสจักสิหาอยู่หากินอีหยังพี่น้องเอ้ยคันอยากหาเขียด
อืม
อยากไปหาเขียดกับมันสวยล่ะ
เท่านั้น เจ้าตื่นสวยเลย
สิไปรอบแรกบ่
แล้วแต่
เขาสิไปทางไหนล่ะ
จักเด้
ลงแถวนาแล้ว
ไปไสอืมลงห้วยลงนา
มันตัวใหญ่เนาะหน้าแถว
อืม
บ่าวเอื้อว่าสิมาเพิ่นว่านัดกันเก้าโมงสิบโมงตอนนี้สิบ สิบเอ็ดโมงแล้ว
มึงไปห้วยว่าบ่
ว่าว่าบ่
ไปก้นห้วยว่าบ่ก้นซุ่งบ่บางเอื้องผู้มักซุ่ง
อืม
เวยวา
ห้วยว่าเฮาไปมองเฮาไปขุดกบซ้อนกันนั่นแต่เจ้าบ่ได้ถ่ายนะ
เวยวาใช่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยว
งุ้มกินเราปองแต่ซุ่งแล้วห้วยน้อยน่ะเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมาจังส่วนเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไปบ่
เออ ไปเฮาก็ขี่รถลงไปไว้นำ
อืม
ไว้หน้าเฮือนนะก็อยู่ใกล้ๆค่ะ
อืม
นั่นแหละ
มาช่องเบิ่งวัดซื่อๆนี่ก็มื้อเช้านี่ก็ช่องเบิ่งซื่อๆบ่ได้ถ่ายดอกเขาเจ้าเอาดินมาลงให้
เดี๋ยวพ่อบ่แล้วดีทบหน่อยนี่
ก็ซ้ำที่พี่เพิ่นบอกมาแหละสิบรถลงแหละสิบรถ เออก็
แต่ว่าพื้นว่าค่าเรียกต้องให้เธอแหละ
อืม ห้องน้ำห้องน้ำกะ ใกล้แล้วล่ะ อืมห้องกระเสด็จนะสู่
อืมงานกเสด็จ
โพดโพ จนสิบเอ็ดโมง
อาบน้ำตั้งแต่ข่อยมาล่อเจ้าก็
เออ ถ้าแม่นหมู่อยากไปป้าอีกกับหมู่ก็ไปเลยเนาะ
โอ้
โห
พี่ช่างบาทนะ จะแม่นว่างาม
ผู้สวัสดีป้าลุงผู้
เบิ่งเอ้ยซีในหนังจะเลย
จ้า
ปฏิว่าหมุนควัดปั่น
จะแม่นว่างามยากแต่ละมือนะ
เฮ้ย ปฏิว่ามาหมุนมาขวดปั่นอัน
ก็เดียวว่าไปหาหน่อไม้มาไว้ท่า
บอ
อยากกินหมากกะทันเด้
บ่
บอ
โห อิหยัง
<laughs> คือว่าบ่
โอ้ยอยากกินเบียร์เด้
<laughs> หมากกะทันก็บ่ได้กิน
โอ้ยอยากกินเบียร์เด้
บ่เที่ยวเจ้าก็ว่าได้นี่
อืมฮะ
บ่ต้องซื้อให้กินกับย่าบุญนั่นกินมื้อนี้แหละปีใหม่กินโลดกินก่อน
<laughs>
บ่บุญนะบ่กินอันนี้บ่เที่ยว
แม่น
เบียร์พี่คิวก็ยังบ่ทันได้กินเด้อก็สมัยสมีอยู่เนาะ
<laughs>
สิท่าให้พี่ท่วงกินบ่เนาะ
แจ้จังได้พี่คิวก็ได้มื้อนี้เป็นหยังพี่คิวนี่มาร่วมตัวกันล่ะนี่อืม
อยากได้เนอกปีใหม่อยากเบียร์พี่คิวเด้
แม่น
คือสิแซ่บหวานจุ
อืม
ยจุย
โอ้ยบ่มีกระดูกว่าบัดนี้เอออุกอ่างทางใจน้ำน้องสาวคนนี้พี่น้องเอ้ยแล้วจะติดตามคลิปหน้ารอเบาเอื้อมาก่อน
ขอเบียร์นำพี่คิวอยู่
เบาเอี้ยเพิ่นว่า สิมาตำอีหยังตำตำถาด
เอ้ยเมื่อวานนะฉีดยา
ตำใส่ถาดให้หลายๆ
เอ้ยเมื่อวานนี้ฉีดยา
มาเป็นเพ้อแล้วไปฉีดยานะบ่
เขาเป็นไข้
เป็นไข้ก็กินยากะฮุซื้อกว่า
ก็เรียกว่าเป็นก็เรียกว่าปีใหม่แล้วไปซีดยาคุมไว้
เอ้ยเมื่อยาคุมกินแล้วไม่มีเงินซื้อยาคุมแล้วนี่นะ
เขาเป็นไข้
มายืมเงินได้
เขาเป็นไข้
จะเป็นเปิ้จังเป็นไข้นอนตื่นสายน่ะจะสั้นแล้วเบิ่งเบิ่ง
อิหยัง
เนาะ
เบิ่งอย่าล่านี่อู้
ความหงความหักก็มียังไปไปฉีดยาอยู่
ปีใหม
เด้อ่ เดินบางเอื้อกับมาเลย
ก็ขอให้ได้ผัวนะคะ
จ้า
ผัวบ่าวเราเทิงนั่น
จ้า
เอออย่าให้มันอย่า
เมื่อวานนี่ก็ถามหานะบักตอมเด้อ
อย่าให้มันลอดมือไปได้ดัง เข้าใจไหม
จ้า
จ้ะ โอเคพี่น้องให้ทั้งติดตามคลิปหน้าจ้าช่วงนี้ก็ ปีใหม่ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะหาอยู่หากินจักสิหาอย่าง
รู้สึกเงียบๆเหงาๆอยู่ <laughs>
ปีใหม่ปีนี้มันเป็นเซเวเซเว
เนาะ
ม่วนเยอะนอนออกมาปีใหม่นะ ปีใหม่นะพาไปพาไปเลี้ยงซะนะ อยู่นี่เด้เขาบ่ได้เลี้ยงเบา
ไม่ได้ไปใส่ บอ
แต่เก่าคือว่าเขาเลี้ยงดีแท้
อืม
นำเขาเจฮอมไปแล้วบ่
แล้วหอมแก้วมือบ้านดง
ไปไปไปรอติดตามคลิปหนักแล้วกันพี่น้อง
จ้า
สวัสดีจ้า
ขอบคุณขอบคุณเอื้อยอีกเทื่อเด้
สบายดี จ้าขอบคุณขอบคุณเอื้อหลายๆจ้า
อสำหรับของขวัญปีใหม่ตุยๆนะคะอยู่ดีมีแฮงค่ะเอาบ่แมนบ่นะ
ดีดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า